ว่าอย่าเชื่อมสองฝั่ง ตัดแม่งสองฝั่งหมดทุกอันเลยเนี่ย
ผมไม่เคยสองฝั่งนะอาจารย์
ก็เข้าใจมันมีคนอื่นไงไอ้เราอ่ะบอกว่าจะถังขยะอยู่นู่นมันก็บอกว่าถังขยะทิ้งของถังขยะอยู่ตรงไหน
ผมไม่มั่นใจไงอาจารย์
แต่ละคนเนี่ยมันสุดยอดจริงๆมันใจได้ไงนี่
ครับ
งาน ถ้ามันไม่หลอมเนี่ยเส้นมันจะเหลือ อย่างเงี้ยเนี่ยมันเข้ามาเกือบดีแล้วแต่เส้นมันยังเหลืออยู่เนี่ยมันจะไม่หลอม อ่าอ่ามันจะมีมันยังไม่กินเข้ามา เตรียมงานอ่ะ ต้องถ้าเตรียมงานให้ดีอ่ะมันเป็นต่อไปครึ่งหนึ่งแล้วคือรู้จักเตรียมงานเคลียร์ทำความสะอาดให้ดีอะไรให้ดีประกอบให้ดี นั่นอ่ะคือหลักการแล้ว อย่าใครอย่าขี้เกียจเลยโอ้โหบางคนแม่งไม่ไม่เตรียมไม่อะไรเลยเชื่อมออกมาสแลกหักออกมานี่สแลกข้างในนี่เป็นทางเลยเพราะมางานมันห่างพอเราเชื่อมมันอาร์คเนี่ยมันเหลว ฟักมันเหลวมันก็วิ่งเข้าไปแทรกพอแทรกพวกนี้ก็เชื่อมไม่เข้าแล้ว พอมันไม่เข้าไปเนี่ย สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือ เอ่อสแลกมันไปฝังอยู่ข้างในในแนว เนื่องจากว่าเราไม่ได้เตรียมเราไม่ได้เจียมันเราต้องเจียงานทำความสะอาดให้ดีประกอบงานให้สนิท พอเราประกอบงานได้สนิทมันก็จะได้ แนวเชื่อมที่มันถูกต้อง อันนี้คืองานมาตรฐาน standard ไม่ใช่งานทั่วๆไปที่เรา ทำกันอยู่ทำกันอยู่นั่นไม่มีการตรวจไม่มีการอะไรแต่เนี่ยเขา งานเขากำหนดมาเป็นแบบนี้เลยเราจะต้อง ทำให้มันเป็นตามข้อกำหนดจะบอกว่า ผมจะเชื่อมแนวใหญ่ได้ไหมผมจะเชื่อมแนวเล็กได้ไหมเชื่อมก็ขึ้นอยู่กับความหนาไงผมก็บอกแล้วว่า thickness หรือตัว T เนี่ย T มันเนี่ย
โทษโทษ
T มันเท่าไหร่ล่ะ เนี่ยตัว T ตัวเนี้ย T เนี่ยคือ thickness คือความหนาถ้ามัน T สี่มิลมันจะเชื่อมงานใหญ่มากไหมมันก็ไม่ไม่ก็ไม่ได้แล้วมันก็ต้องงานมันก็อยู่ประมาณนี้ เห็นไหม T ถ้า T สี่มันจะมาเชื่อมใหญ่สักขนาดนี้มันก็เกินไป
อืม
แต่ถ้าหากว่าจะเชื่อมงานใหญ่แต่ทีเล็กเนี่ยมันก็ไม่เหมาะสมอีกก็ถึงบอกว่าให้มันทำให้มันเหมาะสมถ้าจะเชื่อม เชื่อมกี่แนวจะเชื่อมกี่แนวล่ะ คุณแล้วแต่คุณวาง layer มันแต่ผมสอนก็คือสามแนวเต็มที่ก็คือยัดไส้หนึ่งทับหน้าไปสองแล้วก็กลางอีกทีสามแล้วก็ข้างบนอีกทีสี่ ตัวอย่างมีให้ดูสีน้ำเงินนั่นน่ะจะเห็นข้างหน้าสามแนวซ้อนกันอยู่ แต่ถ้าจะวาง ตะแคงแล้วก็ลากหากันแล้วก็สายลวดดอกแดกดอกแดกดอกแดกอย่างนี้มาส่งถ้าทำมาได้โอเค เขาก็เอา นะครับ แต่มันทำได้ไหมล่ะ ในเมื่อของเหลวเนี่ยมันต้องไหลลงมากองอยู่ข้างล่าง มันจะของเหลวมันจะไปแปะอยู่ข้างบนเป็นมันจะเป็นให้ไหม เสร็จแล้ว undercut จะเกิดข้างบนไหมล่ะถ้าคุณสายแบบนั้น
อืม
อันนี้วิธีการที่ที่เรามาอบรมเนี่ยเราเพื่อที่เราจะมาพัฒนา แต่มันพัฒนาไม่ขึ้นก็คือคุณก็ยังทำแบบเดิมๆไม่ที่คุณเคยทำอ่ะคุณไม่เปลี่ยนนะ นะเดินไปดูกี่ทีกี่ทีมันก็ยังลากเข้าหาตัว มันไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเลยอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่แล้วนะครับคุณก็ต้องเปลี่ยนแปลง มันไม่ได้ยังไงผมก็นั่งอยู่กับคุณตลอดอะนะ ไม่ใช่จะหิ้วงานมาให้ดูอย่างเดียว ดูผมดูให้ได้ใช้ได้ใช้ไม่ได้ผมดูให้ได้ แต่คุณทำแบบไหนอ่ะคุณก็ต้อง มาจูงมือไปบ้างอาจารย์ดูผมหน่อยสิอ่าผมทำถูกไหมอะไรเงี้ย มุมองศาเนี่ย มุมองศาเนี่ย ก็บอกให้หมดนะสี่ห้าองศาดูไม่ออกรูสี่ห้าองศาเป็นแบบไหน รักษาระยะสี่ห้าองศาไม่ได้เหรอ โอเคมันจะไม่ได้ก็คือระยะ arc ไม่นิ่งก็คือสูงสูงต่ำต่ำอย่างเงี้ยทิ่มทิ่มขึ้นบ้างทิ่มบ้างเวลาลวดหมดก็ห่างพอเผลอเอากดลงมาทันทีอย่างเงี้ย สมาธิไม่ได้จดจ่ออยู่กับงาน ก็ห่างมั่งชิดมั่ง ไม่นิ่งมั่งอะไรมั่งอย่างเงี้ย ก็เป็นปกติเรื่องของช่างมือมือช่างเชื่อมถ้าจะนิ่งเลยมันก็นั่นอยู่ นะเพราะฉะนั้น มีเวลาพรุ่งนี้หนึ่งวันนะครับ ใครจะสอบพรุ่งนี้ก็ต้องบอกกันก่อนถ้าใครยังไม่สอบก็วันศุกร์ก็สอบก็ได้ไม่มีปัญหา งานก็ต้อง อาจจะต้องเปลี่ยนจากงานสั้นเป็นงานยาวแล้วนะมันจะต้องต่อลวดด้วย ไม่ใช่งานแค่นี้เสร็จแล้วก็ ส่งเลยเขาไม่เอา standard เขาไม่เอาเขาบอกสองร้อยห้าสิบถึงสามร้อยมิล up นะครับไม่ใช่งานสั้นๆนะงานมาตรฐานเขากำหนดอะ แล้วยังมีเรื่องของ alignment เรื่องของอะไรอย่างนี้ คือ ในจุด ในจุดตรวจเนี่ยเขาห้ามเกิด undercut ห้ามเกิดข้อบกพร่อง อ่ะอย่างเงี้ยเนี่ย คุณลองตำหนิที่มันมันมีข้อบกพร่องอะไรไหม เนี่ยอันเนี้ยมันเป็นงาน standard ได้เนี่ยอย่างเงี้ย
อืม
ไม่มี overlap ไม่มี spatter ไม่มีรอยขีด arc ไม่มี undercut หัวท้ายสมบูรณ์ไม่มีรอยแตกร้าว อย่างเงี้ยถือว่า แต่ว่ายังนะห้าสิบเปอร์เซ็นต์อยู่นะต้องหักดูก่อนนะว่าหลอมไหมถ้าหักออกมาปุ๊บแล้วมันหลอมโอเคก็ผ่าน คือห้าสิบห้าสิบไม่ใช่ทำหน้าสวยอย่างเดียวเลยแต่นิสัยเลวทรามเขาก็ไม่เอา
ครับ
ถูกไหมโอ้โห เช้ามาแต่งหน้าแต่งตัวเรียบร้อยสวยสะอาดแต่นิสัยใช้ไม่ได้อย่างเงี้ย
อืม
นะมันก็เหมือนกันเดียวห้าสิบห้าสิบเหมือนกันนะครับมันก็ต้องดูด้วย ครับดูสองฝั่ง ถ้าเป็นงานบัตรของเราเขาก็จะไปเอ็กซเรย์คือมันหักมันหักมันบาดก็ไปเอ็กซเรย์ดูไป ยู ที อาร์ ที ก็ว่ากันไปอีกส่วนหนึ่งคือไม่ไม่ได้ตรวจ visual อย่างเดียวแล้ว confirm ไม่ใช่ดูในหน้าแล้วก็เอาวะ อย่างเงี้ย มันต้องสืบสาวเราเรื่องไปลึกๆหน่อย ดูหน่อยภูมิหลังเป็นยังไง ทำมายังไงอะไรอย่างเงี้ย พอจะเข้าใจไหมเนี่ยสองวันมาแล้ว เมื่อวานนี้ผมก็ทั้งเชื่อมทั้งไอ้นี่ให้ดู แนว คืออันนี้เริ่มเดินแนวได้แล้วโอเคไอคนที่มันเดินแนวไม่ได้น่ะไอหนุ่มผมทองไม่มาวันนี้ เหนื่อยจะท้อไปแล้วเมื่อวาน
ครับ อ๋อครับ
ก็ แนวมันก็คือพยายามเดินซ้อนไปทีละ layer อย่าไปเชื่อมแผ่นนี้แผ่นเดียวให้มัน อมมาแผ่นนี้ด้วย วางลวดอ่ะคุณจะลากเข้าหาตัวผมก็ไม่ได้ว่าหรอกเวลาสอบอ่ะเดินเข้ามาหาตัวแล้วคุณก็ control ให้ได้กันแล้วกัน มาให้มันได้ระยะมันแต่มันมองอะไรไม่เห็นเวลาลวดมันหมดไปถุงมือมันบัง มุมลวดมันจับเงี้ยหัวเชื่อมก็บังเนี่ยลวดหมดไปครึ่งลวดครึ่งเส้นเนี่ยมองอะไรไม่เห็นละ เอ็นหัวเลยทีนี้เอ็นหัวก็มุมก็ไปทางแล้วมุมลวดมันก็จะหนีไปไปเอ็นหัวไม่ได้ ลวดมันต้องตั้งตั้งฉากกับชิ้นงาน ถ้าอยู่ยัง พี เอ หรือถ้าราบเนี่ยต้องลวดทิ่มลงนี้ นะครับถ้าอยู่ตะแคงลวดต้องทิ่มไปอย่างนี้ถ้าอยู่ โอ เอช ลวดต้องทิ่มไปอย่างนี้ นะ ถ้าไม่ใช่อยู่ท่านี้แล้วลวดมันนอนแปะอย่างเงี้ยมันก็เชื่อมไม่ได้แล้ว นะมาวางแล้วลากไปอย่างเงี้ยมันมันก็ control อะไรยากกว่าง่ายๆนะเหมือนอย่างนี้เหมือนกันจะเอาลวดมา อย่างนี้ไม่ได้เอาลวดไปอย่างนี้ก็ไม่ได้มันต้องทิ่มเข้าไปอย่างนี้ อันนี้คือหลักการนะครับคุยให้ฟังมาไหนๆมาอบรมแล้วมันน่าจะเปลี่ยนแปลงอะไรได้บ้างน่าจะพัฒนาอะไรได้เยอะขึ้นสองวันมาไม่ค่อยไปทางไหนเลยอ่ะ นะได้น้อยมาก ส่วนหนึ่งก็คือพื้นฐานของงานเชื่อมเราน้อยประสบการณ์เราน้อย นะก็ก็ พรุ่งนี้มาแต่เช้าๆก็ มางานเก่ามีทำงานเก่าให้จบก่อน แล้วเดี๋ยว เตรียมงานใหม่งานใหม่มันจะใหญ่ขึ้น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า วาวขึ้นสองร้อยห้าสิบนะ ประกอบงานเหมือนกันอะไรเหมือนกันเท่ากับงานสอบจริง นะ ปิดปิดได้เลยอาจารย์ สุดท้ายก็ จะสอบก็บอกกัน มีคำถามไหมเราวันนี้
ก๊อฟสงสัยอะไรไหมก๊อฟ
เออ
ลากใช้ลวดห้าสามได้ไหมครับ
ฮะ
ลากใช้ลวดห้าสามได้ไหมอันอันแรกอะครับรูทอะครับ
ลวดห้าสาม ลวดละห้าสามวะ
เจ็ดศูนย์
ลวด เจ็ดศูนย์
อ่าเจ็ดศูนย์หนึ่งหนึ่งหกหนึ่งสามเนี่ยครับใช้ลวด
มา ลวด <coughs> ใช้ชนิดเดียว <coughs> ไม่สลับลวดมามาปนกัน
ครับผม
ไม่ใช่เลือกลวดนี้มาเสร็จแล้วไปเอาลวดนู้นมาอะไรเงี้ยให้ลวดยี่ห้อเดียวกัน วัสดุอะไรก็แล้วแต่ นะครับเชื่อมก็ต้องเชื่อมตัวเติมก็เป็นชนิดนั้นอย่างเดียว ถ้างานมันเป็นสแตนเลส ลวดเติมก็ต้องเป็นสแตนเลสงานอลูมิเนียมลวดเติมเป็นอลูมิเนียมงานเหล็กลวดก็เป็นเหล็กลวดเหล็กก็คือจะมี ใช้สองตระกูลก็คือ อี หกสิบ กับ อี เจ็ดสิบ ถ้าใช้ อี หกสิบ ก็ อี หกสิบ เลยถ้าจะใช้ อี เจ็ดสิบ ก็ อี เจ็ดสิบ เลย
ใครยังไม่เขียนเลย
นะถ้าใช้ อี หกสิบ ก็หกสิบ ถ้า อี เจ็ดสิบ ก็หกสิบ ไม่ไม่ไม่ปนกัน ไม่เอาลวดนู้นมาปนเอาลวดนี้มาปนเนี่ยเอาลวดลากเอาลวดเอาลวดหกศูนย์หนึ่งหนึ่งมา
เออเหมือนได้
มาอย่างเงี้ยมาปนเงี้ยมัน
เราพยายามจะไม่ออกนะ
ไม่ไม่เอาเอาเอาที่มีอยู่ นะครับ เดินเป็นอย่างเดียวแต่ลวดเชื่อมลวดเจ็ดศูนย์กันได้อาร์คกันได้กันแล้วมีใครยังอาร์คไม่ได้ไหม มันก็อาร์คได้แต่เมื่อวานแล้วดูแล้วอ่ะ
ครับ
คือจี้ไม่ติดแล้วอ่ะเออมาเพชรจี้ไม่ติดแล้ว
ชื่อยาเขาไม่มีเพิ่มชื่อตัวเองเข้าไป อาจารย์ครับตอนสอบ ไอ เอส โอ นี่คือเราเลือกได้เหรอครับว่าเราจะสอบแค่ layer เดียวก็ได้
โอเคได้
อ๋อ สมมุติว่า
งานหนาก็ได้งานบางก็ได้
โอเค
คุณจะสอบคุณจะสอบสี่มิลก็ได้จะสอบหกมิลก็ได้
สมมุติว่าต้องต้องทำสาม ครับ
มันมันมันเลือกสามารถที่จะเลือกได้
ครับ
คุณอาจจะไม่สอบ
ล้มรู้ ทำแค่ root อย่างเดียวก็ได้
fillet คุณไม่เอา fillet ก็ได้คุณอยากจะสอบ ไม่ใช่ว่าทำให้รู้อย่างเดียวมันจะง่ายแต่อย่านึกว่างานบางนะมันง่ายนะทีเดียวจบ
อันไหนที่ยังไม่มีชื่อตัวเองเขียนเข้าไป
หักออกมาไม่หลอมอ่ะเล่นไปนะคุณไม่ได้ซ้อมอ่ะ อันเนี้ยเขาสอบเขาเขาสอบเขาเขามาฝึกตัวที แต่ว่าเขาขอสอบเป็น พี จี เอ้ย P P P E เขาก็สอบ พี อี เลยนะเขาซ้อมตัวนั้นเลยนะแต่เราอ่ะ ก็เหมือนก็คราวที่แล้วอ่ะมีอยู่คนหนึ่ง เชื่อม พี บี อยู่ดีๆโดดขึ้นมาเชื่อม พี อี อ่า พี ดี เฉยเลยอ่ะ
ครับตก
ตก ฝีมือดีถ้าสอบไปเนี่ยจะได้ชนะกับเพื่อนนะแต่นี่บังเอิญ หนีไม่เอาตัวนี้สอบตัวที่มันยาก
อืม
เพราะว่างานเนี่ยถ้าตัวเนี้ยมันไม่คุมใครเลยมันมันมันไม่สามารถจะเชื่อมตัวอื่นได้แต่ถ้าหากว่า ถ้าหากว่าพลิกงานมาเนี่ยถ้าถ้าเชื่อมถ้าเชื่อมท่านี้ได้ ก็มันก็คุมเฉพาะท่านี้แสดงว่าคุณเชื่อมท่านี้ได้แต่ถ้าเชื่อมท่านี้ได้แสดงว่าคุณเชื่อมท่านี้ได้เชื่อมท่านี้ได้แต่ถ้าเชื่อมท่านี้ได้ก็แสดงว่าคุณเชื่อมท่านี้
เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว
ท่านี้แล้วก็ท่านี้ได้อย่างเงี้ย นะครับงั้นในพวกก็ต้องเอาตัวดีเลยก็เอาตัวสูงตัวท็อป
อืม
จับตัวท็อปเรียบร้อยไม่ได้ซ้อม
ครับ ครับ
ตกก็เขานึกนึกว่าได้แล้วไง
เชียนรถได้มันเหลืออยู่แล้วชื่อ
นั่นแต่นี่เขาถ้าเขาสอบตัวบัตรเขาจบเนี่ยนะเขาก็เชื่อมพวกนี้ได้หมดทั้งสามตัวเนี่ยเพราะงานเขาเด็กๆอยู่แล้วเนี่ยเขาเขาเชื่อมเนี่ยในงานพวกนี้ตอนนี้เขาหนีไปเชื่อมตัว พี อี แล้ว ตัวบัตรแล้ว
อืม
fillet เนี่ยเขาเด็กๆเด็กๆแล้วเขาทำได้สบายๆเป็นลักษณะนั้น
ครับ
โอเคเนาะพรุ่งนี้เจอกัน
ครับ
ครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ